จากนักเตะที่เคยมีค่าตัวเกือบ 50 ล้านปอนด์เมื่อ 2 ปีก่อน เคยย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในสัญญายืมตัว แถมมีชื่อติดทีมชาติสเปนชุดใหญ่ แต่มาวันนี้เขากลับต้องย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัว โดยเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าฟูแล่มสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ประกาศคว้าตัวอดาม่า ตราโอเร่ปีกชาวสเปนมาร่วมทัพแบบไม่มีค่าตัว อย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากเพิ่งหมดสัญญากับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์มาหมาดๆเมื่อช่วงซัมเมอร์ ซึ่งอดาม่าครับเซ็นสัญญาค้าแข้งเป็นเวลา 2 ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2025 พร้อมกับเงื่อนไขสามารถขยายสัญญาเพิ่มได้อีก 1 ปี โดยดาวเตะก้ามโตวัย 27 ปี ได้เปิดใจกับฟูแล่มไว้ว่า มันเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับผม และผมก็ได้รับข้อมูลจากราอูล คิมิเนสด้วย ผมตื่นเต้นมากๆ และพร้อมที่จะทุ่มเทเต็มร้อยกับสโมสร โดยฟูแล่มครับก่อนหน้านี้ได้เซ็นสัญญาคว้าตัวราอูล คิมิเนสอดีตเพื่อนร่วมทีมของอดาม่า ตราโอเร่มาแล้ว และยังคว้าตัวคาวินบาซี่จากอาเจกอัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัวประมาณ 19 ล้านปอนด์ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าอดาม่า ตราโอเร่จะสามารถกลับมาแจ้งเกิดกับฟูแล่มได้หรือไม่ ลองมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ช่องของเรานะครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ